หอมเอา
จะ
ให้บวก
อ
ตำ
บวกมาสดจังหวะดิ
ืมตำมั่ว บ่มีแต่อั่น
เคยกินจักเทื่อ
ตอนนี้เอาบ่มีบ่
แซ่บ
คืออะไร
ตำมั่วคันตำป่ามันก็ต้องมี
เอาข้าวเหนียวมาให้หน่อยเด้อ เออ บ่มีแต่หน่อไม้
หน่อไม้นะตามป่า
เออ
ตำมั่วไปสิใส่หน่อไม้
แนวนั้นติ
เอ้ย
คือใช้สายตาจั่งซั้นวะแนม เอาอยู่น้ำนี่ ป๊าด ตัวน้ำก็น้ำเย็นคักแน่เอาไปแหม
จะมันมัดได้มัดดีแท้เนี่ย
อืมโปดโป้ดิแกะอิหยังกระโดกกระเดีย
เอาไปแหม อืม
บ่งตา
มัน มันดึงบ่ออก มัดกระเดียกกระโดก
อืม หยับไปแหน่ ขอน้ำมึงนะ พี่น้องเอ๋ย
หัวสิใส่น้ำบ่ที่อันนี้ก็หาพันบ่
แต่แต่มัน
คิดว่า
ใส่จานเดียว
เอาออกแหน่จากจานนะ
อืม
โอ้ยมือจะเปื่อยเลย เอาขวดวะ
ข้าว ข้าวเหนียว
พี่ถูกแล้วอ่ะ
หือ
อ่ะบ่ไม่คิดถูก
อืม
ไม่งั้นมันเกิดสุดยาวนะ
ไปคีบถูก
เอาแต่บ่วงมือลิงนะ บ่วงมือลิง อืม แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ๋ย
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
เกิด
มามา
สิ
มาไม่เคย
มาพี่น้อง
กินอยู่น้ำนะเอาออกนะ
กินจักเทื่อ
เราสิไปตั้งกล้องพู้นนะ
แซ่บแล้วลงทุนมากินตั้งไกล
เออ อืม
ไว้ใช่ปะ เราดองในแก้วสองไหมมือเปื้อนหรอ จับยังบ่ได้
นี่แหละเฮาจึงบ่แกะ
เอาอย่าง
ได้ที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเด้อ
อืม
มาได้พี่น้อง อย่าติงแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ย้านกล้องตีลังกา โอเค
มามาพี่น้องกินข้าวนอกสถานที่
จำยังบ่ฮู้
กินข้าว อั่น อยู่ต่างเมืองนะมื้อนี้ ขอบใจขอบใจ
ลงรถมาตั้งไกลนะ
บิดรถมาตั้งไกล บ่ต้องเห็นเราดอก
เมืองอิหยังเกาะนี่
ไชยะ
ใส่หยังบ่เลย
อืม
อืม บ่เคยเห็นก็มาเห็นบัดนี้
เอ้า แต่บ่มีตอน อันบักหุ่งแม่นบ่
บ่มี
ค่ะ
นี่นะ
นี่บ่
เอ้า
มีแต่บ่หลาย
เออ
เกิดมาบ่เคยกิน
หีบกินซะ
อืม
อะไร
แล้วก็ไปลาวต่อ
อืม
มันต้องได้ลาวต่อนะพี่น้องเอ้ย
กินแต่ตำป่า ปลาแดกเราบ่แซ่บเหมือนกัน
อย่าบอกได้อาบวงมา
อืม คือว่าปิ้งตับ เนี่ยแท้ปิ้งหมูติ
ปีกมือปีกตับเลยอ่า
อิหยังใส่ฮอดเห็ดเฟือง แม่นบ่
คือที่
เนี่ย
อืม หมูยอ
มันดอก
ก็เลยว่าตำใส่เห็ดเฟือง
บ่แม่นเห็ด
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย อีหลีได้
อืม
ใส่รูปนั้นเรื่องดีๆ
รถอ้อยแล้วก็ไปจอดนะนี่
เขาโรงงาน
อืม
โรงงานมันอยู่นี่บ่
เขาบ่เฮ็ดแต่โรงงาน อ่า โรงงานบางใหญ่
อืม
เป็นแต่โรงงานน้ำตาล
ไปมา
ตอนนั้นแล้ว
เอ้า มันเกี่ยวกันบ่
โรงงานใหม่ใช่
ก็โรงงาน
อ้อยก็ทำจากน้ำตาลอะไรอย่าง
อืม นั่นนะบ่ก็คิดว่า
น้ำตาลก็ทำจากอ้อย
น้ำตาลเฮ็ดมาจากไสซะ
อืม
มึงคิดว่าน้ำตาลเฮ็ดมาจากเกลือติ
อืม
เน่ามึงเอ้ย เว้าดังหลายพุ่น
คิด
เขารู้จักเบิดทั่วโลกแล้ว
คุณพ่อจะไม่มันเขาอีก
เวลา ความสุขอยู่ที่การเลาะพี่น้องเอ้ย คันได้เลาะแล้ว อื้อ มีความสุข อันนี้ได้ กับได้กินข้าวข้างทางนี่ มันสุดยอดอีหลีเดะ
กินไปเถอะ
เบิด อืม
อยากส่งต่อ
กินแต่เช้า จ้ำก่อนย้านมันเบิด
มีอันบ่มาส่งของ
อืม
ไม่ใช่
แซ่บเด้
คือกินหัวหอย หนวดก็ได้
มึงนะ
อืม จะมันมัน
มึงตากินแต่หอยเหรอ
หมดแล้วตักลงไปมันถือหรอก
พอว่าซั่นว่าซี่ได้พี่น้อง
อืม
แล้วเวลากินแล้วนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บ่แม่นเด้ อัปคลิปอยู่ อัปคลิปไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน แล้วแล้วบัด
รถเหยียบแบ้งบ่
มันหอกหาลูกมัน
เมืองไซบุรีบ่แม่นติเออเมืองไซบุรี
ไอ้นะ
อืม บ่แม่นไชยาได้ไชยาแพงเนาะ ลงหน้าลงหลัง
มันใช่บุรี
อืม
มันคือขึ้นกับกระทางอันหมองแถวน้ำท่วมค่ะไซบุรี
เขาบอกว่าคือกันว่า ว่าตรงนี้มันแม่นเมืองบ่หรือว่ามันอะไร
เอ้าน้ำมันมาจากนี่น้ำมันไก่
อืม บ่แม่นมันก็คือ
บ่แม่น
คือซื่อเมืองมันอยู่หก
คือบ้านเฮาหั่นแหละ
อืม
ต้องข้ามมันเซไปอีก
มันขึ้น
ทางบ้านบ่จอยพู้น
ขึ้นกับเมืองแต่ว่า
คือกับเฮาขึ้นสวรรค์นี่นะ
คล้ายๆคล้ายๆตลาดเพราะว่ามันมีโรงงานเด้
บ่กิน
บ่อยาก
มีโรงงาน
บ่อยากเด้
ตลาดก็เลยเปิด
ผ่านมานี่สี่เมือง พี่น้องเอ้ย
จำพร
สองคอน
ทองทองพรอืมทองพร
จำพร
จำพร
อุทุมพร
อุทุมพร
อิหยังอีก
ไซบุรี
อืมเมืองที่หาก็สิเป็นเมืองหยังพี่น้องตาเบิ่งกันเด้ออยากจะเป็นเมืองเทพบุตร
เมืองที่หากับไซภูทองเหรอ
คุณนะหน่อยกินโล
ไม่สื่อจะเปลี่ยนกับปิ้งไก่ปิ้งหนึ่งบ่
ปิ้งไก่ปิ้งหมูปิ้งปิ้งหมูปิ้งหมู
สิบห้าพัน
กิน
เนาะ
บ้าสี่พัน
สิบห้าพัน
มันก็ตอนห้าสิบห้า
อืม
ร้อยหนึ่งเจ้าหกบ่
อืม
ร้อยหนึ่งเจ้าสามสิบบ่
ลงหน้าลงหลัง
ปั๊มน้ำมันผัด
อืม มีคนดอกนำ
ร้อยกับเจ้าหก แจ็คทอนเงินกันยังไง
หิวเข่าวพี่น้องเอ้ย
ขนาด เยอะอีกแล้วตอนห้อยนะ เอากี่นั่งเบิ่งแล้วบัด
พี่น้องปองปาย มืด อำลาพระจากเพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
มันแยะ